สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอสาธิตวิธีการใช้งาน Powerbank ทรี in วัน ความจุแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น แอมป์ค่ะ อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะคะ Powerbank หัวอะแดปเตอร์ และคู่มือการใช้งานผลิตภัณฑ์ค่ะ Powerbank รุ่นนี้เป็น Powerbank ที่สามารถเสียบชาร์จเข้ากับตัวปลั๊กได้เลยค่ะ โดยการเปิดปลั๊กตรงนี้ออกมานะคะ ลูกค้าสามารถนำ Powerbank เสียบชาร์จเข้ากับปลั๊กได้เลยค่ะ ในระหว่างที่เสียบชาร์จอยู่ จะมีไฟบ่งบอกสถานะความจุแบตเตอรี่ค่ะ ลูกค้าต้องเสียบชาร์จ Powerbank กับปลั๊กที่ได้รับมาตรฐานมอกเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าเดินทางต่างประเทศ และปลั๊กเสียบไฟมีขนาดที่ต่างไป ลูกค้าสามารถเปลี่ยนหัวอะแดปเตอร์ได้ค่ะ โดยการนำอะแดปเตอร์เสียบเข้ากับตัวตรงนี้ค่ะ เสียบให้แน่นนะคะ และเสียบชาร์จเข้ากับปลั๊กไฟได้เลยค่ะ หากลูกค้าไม่สะดวกที่จะเสียบชาร์จ Powerbank กับปลั๊กไฟโดยตรง ตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี Type C และ ยู เอส บี A ให้ลูกค้าสามารถชาร์จไฟได้ค่ะ โดยการเสียบเข้ากับรูนี้ค่ะ และเสียบเข้ากับปลั๊กไฟเพื่อชาร์จค่ะ ลูกค้าต้องใช้อุปกรณ์ในการชาร์จที่ได้รับมาตรฐานมอกเท่านั้นนะคะ หากชาร์จเต็มแล้วจะมีไฟสถานะโชว์เต็มขึ้นจุดนี้นะคะ ให้ลูกค้าดึง Powerbank ออกทันทีค่ะ และในระหว่างที่ชาร์จ Powerbank อยู่ ไม่แนะนำให้ใช้ Powerbank ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆไปพร้อมกันนะคะ เนื่องจากจะทำให้เกิดความร้อนสะสม และทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพค่ะ เราสามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ด้วยการกดปุ่ม Power ตรงนี้ค่ะ ไฟสถานะจะขึ้นโชว์ Powerbank รุ่นนี้เป็นแบบ Fast Charge และมีสายชาร์จมาให้ด้วยกัน สอง แบบค่ะ เป็นแบบ Lightning สิบสอง วัตต์ และ Type C ยี่สิบ วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จพร้อมกันได้หลายเครื่องค่ะ ลูกค้าดึงสายออกมาค่ะ และเสียบชาร์จอุปกรณ์ได้เลยค่ะ อีกเครื่องนะคะ ชาร์จพร้อมกัน Powerbank สามารถชาร์จพร้อมกันได้หลายเครื่อง แต่จะทำให้การชาร์จช้าลง เนื่องจากต้องแปรกำลังไฟออกไปให้อุปกรณ์ทั้งสองตัวค่ะ หาก Powerbank บวม ห้ามใช้งานต่อนะคะ และห้ามชาร์จด้วยค่ะ สาเหตุที่บวมเกิดจากการเก็บไว้นานในที่ที่ร้อนอากาศไม่ถ่ายเทค่ะ ซึ่งสามารถเกิดได้กับทุกยี่ห้อนะคะ ห้ามใช้หรือชาร์จ Powerbank บนเครื่องบินนะคะ เพราะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนใน Powerbank มีความหนาแน่นพลังงานสูงค่ะ เมื่อชาร์จในพื้นที่อับอากาศอย่างในเครื่องบิน ความร้อนจะสะสมจนเสี่ยงต่อการลุกไหม้หรือระเบิดได้ ด้วยเหตุนี้ สายการบินทั่วโลกจึงกำหนดให้ห้ามใช้งานหรือชาร์จ Powerbank ระหว่างบิน เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านค่ะ และความเสี่ยงนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกยี่ห้อค่ะ การเก็บ Powerbank ในกระเป๋าที่โดนบีบหรือกระแทกระหว่างเครื่องบินขึ้นลง อาจทำให้วงจรภายในช็อตหรือเกิดรอยรั่วของเซลล์แบตเตอรี่ได้ง่ายกว่าปกติ อย่าลืมนำออกจากกระเป๋าทุกครั้งนะคะ ห้ามชาร์จ Powerbank ทิ้งไว้โดยไม่มีคนดูแลนะคะ เมื่อชาร์จเต็มแล้วให้ถอดปลั๊กทันทีค่ะ และในระหว่างที่ใช้งาน Powerbank ห้ามมีสิ่งของใดๆกดทับ Powerbank ในขณะที่ใช้งานโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะแรงกดทับจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ เช่น การชาร์จ Powerbank ในระหว่างที่นอนหลับและเผลอนอนทับ หรือการวางของหนักๆทับระหว่างการใช้งานค่ะ ไม่ควรเก็บ Powerbank ไว้ในตู้ที่มีอุณหภูมิสูง เช่น ในรถหรือในลิ้นชักที่มีอากาศร้อนไม่ถ่ายเทค่ะ ควรวางไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท และมองเห็นได้ตลอดเวลา สามารถตรวจเช็คความผิดปกติได้ทันทีค่ะ ควรใช้ Powerbank กับปลั๊กอะแดปเตอร์ที่มีมาตรฐานมอกเท่านั้นนะคะ โปรดศึกษาคู่มือการใช้งานก่อนเริ่มการใช้งานค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอได้เลยค่ะ